สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้ว ลูกพี่เมฆกับล้วงลับฉบับโปรนะฮะใน อี พี นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งของเราเลย เดี๋ยววันนี้เราไปล้วงไปลับไปแกะไปเกาแผนเขาก็หน่อยว่าเขาเล่นแบบไหนใช้แผนอะไรและวิธีการเล่นเป็นแบบไหนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักนิดนึงว่าเราเป็นใคร
สวัสดีครับผมนิวครับ ชื่อในเกมนิววรเมธครับผม ตอนนี้เล่นอยู่ทีมลำพูนครับผม
คิดว่าการแข่งขันครั้งนี้เราจะลุยไปถึงตรงไหน
ก็น่าจะมีลุ้นอยู่ครับพี่
อ่าฝากเลยไหมฝากเชียร์ก่อนเลยไหมก่อนจะเริ่มว่าฝากเชียร์หน่อยเดี๋ยวก่อนจะไปดูแผนฝากเชียร์สักนิดนึง
ได้ครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆ อา eFootball หรือว่าแฟนๆลำพูนช่วยเชียร์ทีมลำพูนด้วยครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูแผนการเล่นสักนิดนึงปกติแล้วใช้แผนอะไร
จะเป็น อา สี่สามหนึ่งสองครับพี่
สไตล์การเล่นเป็นแบบไหนฮะโทษที
สไตล์จะเป็นแบบเคาน์เตอร์ครับใช้เป็นโค้ช
อ๋อก็เป็นเกมสวนกลับซะส่วนใหญ่แล้วไอ้แผนนี้เนี่ยปกติแล้วมันหามาจากไหนครับ
อันนี้เป็นแผนปกติทั่วไปเลยครับพี่ ก็กด
อ๋อก็คือสามารถกดเลือกได้เลยจากตัวแผนแล้วโค้ชล่ะโค้ชใช้ใคร
ใช่ โค้ชใช้เป็นเจเกนคอป
อ่ะเดี๋ยวมาไล่ตัวผู้เล่นสักนิดนึงผู้รักษาประตู
จะเป็นอากูตัวครับพี่
โอ้กำลังฟิตเลยตอนนี้กำลังฮอตด้วยทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวนี้ล่ะ
อ๋อเพราะว่ารูปร่างสูงครับพี่
อ๋อตัวสูงก็ได้เปรียบสำหรับผู้รักษาประตูปีกซ้าย
ใช่ใช่ ปีกซ้ายจะเป็นอ่า
เตโออ่าอุ้ยซี
ใช่ครับผม ปีกซ้าย
บี ตัวนี้นิยมใช้กันเยอะ
ต้องใช้ครับพี่ผมหมดไปเยอะครับตัวนี้
<laughs> และ ซี บี อีกตัวหนึ่งล่ะ
ซี บี ตัวหนึ่งเป็นอาดีอาร์ครับผม
ลูเวนดิอาส
ด้านขวาจะเป็นแน่นอนครับอาโนครับผม
อุ้ยเด็กหงป่ะเนี่ยเราเด็กหงเหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ เพราะว่าเอาไว้เปิดครับ
อ๋อไว้เปิดคือคมเปิดคม
ใช่ครับใช่ครับเปิดดีครับ
แล้วเกมรับเป็นไง
อย่าไปพูดถึงดีกว่าพี่
<laughs> ไปดู ซี เอ็ม เอฟ ตัวแรก
โอเดกาดครับผม
โอเดกาด
อาจจะเป็น creative playmaker ครับพี่จะเล่นได้หลากหลาย
อืมอ่ะ
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเดอะบอยครับผม
คิวินเดบรอย
ใช่เป็น playmaker เหมือนกัน
ตัว ดี เอ็ม เอฟ ล่ะครับ
ดีเอฟ จะเป็นอาโรดี้ครับผม
อันนี้เป็น anchorman เลยป่ะโรดี้
ใช่ครับผม
บักหลักเลยตัว Playmaker เอ เอ็ม เอฟ
อ่าเลโอเนลเมสซี่ครับพี่
เมสซี่สังเกตคือเรามักจะใช้วิงแบ็กในการเปิดมากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับผมส่วนมาก
กองหน้าสองตัวสไตล์ไหนอะไรยังไง
ครับเอ็มบัปเบ้ขาดไม่ได้ครับใช่ครับ
เร็วแข็งคมกับโอชิมเฮนเร็วเหมือนกันได้เรื่องได้เรื่อง
ใช่ครับผมใช่ครับผม
key man ของแผนนี้ก็เลือกมาสักหนึ่งคน
น่าจะเป็นเดอะบอยครับผม ใช้ในการอ่าจ่ายบอลจ่ายบอลเฉียบคมมากครับพี่ เหมือนตัวจริงครับ
เราไปเน้นตัวปัจจุบันซะแล้วไงตัวในปัจจุบันมันก็จะมีฟอร์มการเล่นฟอร์มการเล่นก็จะส่งผลต่อความฟิตในเกมสำหรับแผนนี้เนี่ยขึ้นเกมยังไงสไตล์การเล่นที่เราเล่นประจำเป็นยังไงครับ
จะเป็นแบบบิวอัพอะครับพี่ค่อยๆใช่ครับผม
ค่อยๆเคาะไป คนอื่นเนี่ยเขามีแบบสองลูกแล้วกันมงหนึ่งยิงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราการันตีหน่อยที่ลงแรงเอาสักกี่ลูก
สองลูกแล้วกันครับพี่
สองลูกด้วยสองลูกด้วย
เอาเป็นเปิดลูกนึงแล้วก็ยิงแบบแทงช่องลูกนึงแล้วกัน
อ่ะจัดไปลุยให้ดูหน่อยเจอสี่สามสามแผนเรานี่เวลาเจอแผนไหนเราเล่นยาก
น่าจะเป็นหลังห้าครับ
หลังห้า
เพราะว่า
อ่าครับเข้าไปดูในเกม
ถ้าโดนยิงก่อนตัดตัดออกนะครับ
ตัดออกเลยเหรอทำเป็นเน็ตหลุดไปเลย อุ้ยโค้ชเดียวกันนะ
ใช่ครับ
มีทีเด็ดลูกเขี่ยไหมแผนนี้ เฮ้ยโอ้ย เกือบไปเหมือนกัน แต่ว่าแผนนี้รู้สึกว่าจะโดนเจาะริมเส้นง่ายเหมือนกันนี่ใช่ไหมเพราะว่าเออด้านริมเส้นตรงกลางเรามันไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม นี่แหละครับพี่
นี่ครับโหโดนริมเส้นมาเออโอ้ยเปิดมงว่ะเพราะว่าเมตานี้เขานิยมเปิดมงกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โหแล้วออกมายิงไม่เข้าครับติดเซฟครับ คือในช่วงหน้ากรอบเขตโทษเวลาเราจะเจาะนี่เล่นแบบลูกชิ่งให้แล้วไปนี่ยังทันอยู่ไหม
อ่าเป็นบางจังหวะครับพี่
เป็นไงเสียสมาธิไหม
<chuckles> ไม่ครับไม่ครับ <chuckles>
<laughs> โอ้แต่เป็นแผนที่ ครองบอลได้เหนียวนะ โอ้ยังเซฟอีกเหรอเนี่ย จอจอขนาดนี้ นี่มีแค่โอกาสเดียวที่เขาได้บุกคุณนะยี่สิบนาทีผ่านไปนะครับ โอ้แล้วยกสวย ต้องเข้าแล้วอืม ของกูตัวเหนียวนะ
เหนียวมากครับพี่ใช่ครับ
ของเราก็ใช้กูตัวใช่ไหมครับ เออแต่ว่าเท่าที่ดูนี่ตัวที่เป็นเมตาก็ค่อนข้างคล้ายๆกันหมดนะมีเดอบรอยโอเดกากูตัวนะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะหามาใช้กันได้ไม่ยากเท่าไหร่โอ้ครึ่งแรกเดี๋ยวขอดูสถิติหน่อยได้ไหมครึ่งแรกเป็นยังไง เพราะว่าครองบอลเหนียวมากเลยครับ ห้าสิบแปดเยอะมากโอกาสยิงสามเข้ากรอบหนึ่งปกติครึ่งหลังเรามีเปลี่ยนตัวบ้างไหม
ส่วนมากจะเปลี่ยนหลังประมาณนาทีหกสิบอะครับพี่
อ่า เนี่ยตรงกลางถ้าเจาะตรงกลางมาแผนนี้แน่นอยู่ ซี ดี เอ็ม ดี เอ็ม เอฟ ลงมาช่วยได้ ห้าสิบเจ็ดนาทีผ่านไปยังไม่มีสกอร์นะเปลี่ยนตัวซะหน่อยไหมปกติเราเปลี่ยนตำแหน่งไหนเป็นพิเศษครับสำหรับแผนนี้
กองหน้าครับพี่
ของหน้าเอาเลวานลงมา
ใช่ครับเรวาตัวนี้มี super sub ครับ
โอ้มี super sub ด้วยอธิบายคนดูทั้งนี้ super sub เป็นยังไงเวลาลงมาจะเป็นยังไง
คือมีโอกาสทำประตูได้มากขึ้นครับ
ดูลูกเตะมุมไม่แน่อาจจะลงมาแบบมงเลยก็ได้ใครจะรู้เลวานดอฟสกี้ โอ้ยเกือบเหมือนกันครับ เอาแล้วโดนสวนมาแล้ว ดักได้หรือไม่ โอ้แต่พวกแทงซ้ายคือเรียบร้อยเอาแล้วครับ ได้คืนมา พยายามจะขอบอลตรงกลางอยู่นะครับ สวยแล้วทะลุช่องมาครับโอ้ยล้นไม่นิดนึงเอาแล้วนะเจ็ดสิบกว่าแล้วเฮ้ยแต่ว่ารูปเกมดีเลยใครที่ชอบเล่นครองบอลขึงหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นแผนที่โอเคนะครับเพราะว่าโดนสวนกลับก็ยังมีตัวที่คอยดักบอลอยู่เกมรับก็เหนียวแน่นฝั่งตรงข้ามก็ไม่มีโอกาสให้ยิงเลยนะครับแต่เราก็ยังยิงเขาไม่ได้เหมือนกัน เอาเฮ้ยไม่ดีไม่ดีครับลูกนี้เขาหลุดมาสามยังดักทันอะไรครับช่วงท้ายเกมครับจ่ายบอลนิดเดียวครับเอาแล้วหลุดมาได้ต่อเข้าในมีโอกาสได้ยิงไม่เข้าอีกครับโอ้โหบอกได้คำเดียวมันรับผลตอนนี้จริงๆโอ้เสมอศูนย์ศูนย์ครับยิงทั้งเกมดูสักนิดนึงยิงเจ็ดเข้ากรอบสามผมว่าเยอะกว่านั้นนะจริงๆของบอลห้าสิบห้านะครับอธิบายแผนอีกสักนิดนึงถ้าเมื่อกี้นี้กูตัวไม่เซฟนี่เราน่าจะยิงได้หลักประมาณสัก สองสาม ลูกแล้วนะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นสองสามลูก
คร่าวๆกับคนดูสักหน่อยว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะเล่นแผนนี้จริงๆควรจะเล่นประมาณไหน
แต่ว่า จริงๆ แนะนำถ้าเล่นแผนนี้ให้เป็นสวนกลับดีกว่าครับ
อ่า
เพราะว่าจะโต้ได้ไวครับพี่ เพราะว่ามีหน้าสองตัวอยู่ครับ
อ๋อ ฝากอะไรถึงคนดูที่กำลังจะรอเชียร์ในทางด้านของ eFootball Thailand Pro League สองพันยี่สิบสาม หน่อย
มีนายังไงก็ฝากเชียร์ฝากชมรายการนี้ด้วยครับผม รับรองสนุกแน่ครับ
ขิงสักนิดนึงทีมเราเป็นยังไง
นักเตะดีครับ คนเล่นก็ดีด้วยครับพี่
นี่เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวของเราหน่อย
Facebook ชื่อในเกมเลยครับ New แล้วก็ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ครับผม
อ่าโอเคครับขอบคุณด้วยสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปต่อไปล้วงลับฉบับโปรจะเป็นใครรอติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสวัสดีครับ